เอาละฮะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในช่องเซียนไข่พาตะลุยนะฮะประจำวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคมนะฮะพ.ศ. 2565 นะฮะท่านผู้ชม วันนี้นะฮะมีโปรแกรมฟุตบอลทำการแข่งขันหลายคู่หลายลีกเลยนะฮะท่านผู้ชมแต่วันนี้เซียนไข่ก็จะมาคัดทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆประจำวันให้ท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยฮะ วันนี้เซียนไข่ขอมองไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ คู่เวลา 2:45 น.นะฮะระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะพบกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะฮะท่านผู้ชมก่อนอื่นเรามาดูสถิติกันก่อนเลยดีกว่าครับ สถิติทั้ง2ทีมที่เคยพบกันนะฮะปี 2020 เป็นทางด้านเวสต์แฮมนะฮะชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 นะฮะปี 2021 เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดพ่ายต่อเวสต์แฮม 1-0 นะฮะ ปี 2021 เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดชนะเวสต์แฮม 2-1 นะฮะและปีล่าสุดนะฮะปี 2022 นะฮะเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดชนะเวสต์แฮม 2-0 นะฮะ เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันต่อเลยฮะท่านผู้ชมเริ่มจากทางด้านเวสต์แฮมนะฮะ มีพ่ายเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 นะฮะแมตช์อุ่นเครื่อง 3 แมตช์นะฮะมีชนะ แคมบริดจ์ 4-2 นะฮะชนะอูดิเนเซ่ 3-1 เสมอฟูแล่ม 1-1 นะฮะและแมตช์ล่าสุดนะฮะพลาดท่าพ่ายต่ออาร์เซนอล 3-1 นะฮะ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดบ้างครับท่านผู้ชมเสมอจิลลิงแฮม 1-1 นะฮะพลิกปากกาเซียนเอาชนะแมนซิตี้ 2-1 ในบอลลีกนะฮะและแมตช์อุ่นเครื่อง 2 แมตช์นะฮะ มีพลาดท่าพ่ายต่อเซลตาบิโก้ 3-1 เสมอวบวก 2-2 นะฮะและแมตช์ล่าสุดนะฮะเสมอกับสเปอร์ 2-2 นะท่านผู้ชม เราลองมาดูเรทราคาคู่นี้กันหน่อยดีกว่าฮะ เรทราคาคู่นี้นะฮะตอนแรก โต๊ะเปิดให้ทางด้านเวสต์แฮมเป็นต่อครึ่งครบลูกนะฮะและล่าสุดที่เซียนไข่เข้าไปเช็คในเว็บปันโชค69นะฮะราคาไหลลงมาเหลือแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะฮะเอาเป็นว่าราคาล่าสุดตอนนี้นะฮะเป็นทางด้านเวสต์แฮมต่อทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่ครึ่งลูกนะฮะท่านผู้ชมส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดทางเวสต์แฮมนะฮะจะไม่มีตัวอย่างเคิร์กซูมานะฮะเซนเตอร์แบ็กที่เจ็บเข่านะฮะและแม็กเวลกอเน่นะฮะกองหน้าที่เจ็บน่องมาเกือบ3เดือนนะฮะขณะที่นายเยฟอาเช่นะฮะเซนเตอร์แบ็กที่ต้องรอทดสอบความฟิตหลังได้รับบาดเจ็บจนพลาดเกมรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลโลกกับทีมชาติโมร็อกโกนะฮะและส่วนผู้เล่นแกนหลักก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะฮะอย่างจารอดโบเว่นนะฮะลูคัสปาเกต้านะฮะแล้วก็จะมีหน้าเป้าอย่างมิคาเอลอันโตนิโอนะท่านผู้ชมส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะฮะจะไม่มีคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะฮะและอารอนฮิกกี้นะฮะสองกองหลังที่มีอาการเจ็บนะฮะน่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกทีต้นเดือนหน้าเลยนะท่านผู้ชมนอกนั้นก็จะเป็นตัวหลักๆอยู่กันครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นอีวานโทนี่นะฮะ เอ็มบอโมนะฮะคริสเตียนนอร์กราดนะฮะ และกองหลังอย่างเบนมีนะท่านผู้ชม ส่วนความน่าจะเป็นของคู่นี้นะฮะที่เซียนไข่มองแล้วนะฮะช่วงหลังๆนี้เวสต์แฮมนะฮะฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะฮะสถานการณ์ย่ำแย่นะฮะ6แมตช์หลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะพลาดท่าพ่ายไปถึง5นะฮะ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะฮะหลังๆนะฮะ หนักไปทางเสมอมากกว่านะท่านผู้ชม แล้วฤดูกาลนี้นะฮะแข่งไป16นัดนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเสมอไปถึง8เลยนะท่านผู้ชมสำหรับฤดูกาลนี้นะฮะ หนักไปทางเสมอมากๆเลยนะท่านผู้ชม และเรทวันนี้เปิดมาให้ทางด้านเวสต์แฮมเป็นต่อครึ่งลูกแบบนี้นะฮะวันนี้เซียนไข่ขอฟันธงทีเด็ดประจำวันบอลเต็งเซียนไข่นะฮะเซียนไข่ขออยู่ไปทางเบรนท์ฟอร์ดละกันฮะ เซียนไข่มองว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะฮะถึงแม้จะไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมก็จริงฮะ แต่ศักยภาพตอนนี้นะฮะฟอร์มนะฮะสูสีกันเลยทีเดียวฮะเซียนไข่คิดว่าเบรนท์ฟอร์ดวันนี้นะฮะจะไม่พลาดท่าพ่ายต่อเวสต์แฮมแน่นอนฮะ จะหยิบ1คะแนนอย่างต่ำนะฮะออกจากบ้านเวสต์แฮมนะฮะดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์แน่นอนฮะวันนี้นะฮะย้ำอีกทีนะฮะทีเด็ดบอลเต็งประจำวันเซียนไข่นะฮะเซียนไข่ ชอบรองไปทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่ครึ่งลูกนะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะอย่าลืมมาหาตังค์กับเซียนไข่นะฮะเพื่อจะได้นำเงินไปใช้ปีใหม่กันนะครับ หากท่านใดนะฮะยังไม่ได้กดติดตามเซียนไข่นะฮะอย่าลืมกดติดตามเซียนไข่ไว้ด้วยนะฮะถ้าไม่อยากพลาดทีเด็ดบอลเต็งประจำวันของเซียนไข่นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเซียนไข่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับ หากท่านใดไม่มีที่เชียร์บอลนะฮะเราแนะนำเลยนะฮะปันโชค69นะฮะกระเป๋าเดียวจบทุกค่ายฝากถอนเร็วแน่นอนฮะการันตีเรื่องเงินชัวร์ 100% นะฮะ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการเชียร์บอลของคุณนะฮะ สนใจนะฮะดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ